บ้านดินเนี่ยนะครับ มันเป็นความฝันของผมเลยนะครับ ผมตามหาบ้านดินมานานมากเลยครับ
ค่ะค่ะ
แล้วแล้วมันก็เป็นความฝันของใครๆหลาย ๆ คนนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ผมโชคดีมากเลยนะครับ ที่คุณต่ายอนุญาตเนาะให้มาถ่ายทำได้บ้านดินตรงนี้ครับ หลังสวยๆเนี่ย ใช้งบประมาณไปทั้งหมดจักบาทครับ
ค่ะคือถ้าทำเป็นหลังเลยนะคะคือสามพันสามร้อยบาทค่ะ
สามพันสามร้อยบาทโอ้โหได้บ้านหลังหนึ่ง
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
พื้นที่ใช้สอยมันเท่าไหร่ครับ
ก็คือห้าคูณสามจุดห้าเมตรค่ะ
สามคูณห้า
ประมาณสิบห้าสิบหกตารางเมตรค่ะประมาณนี้ค่ะ
อื มครับ ก็กำลังกระทัดรัดน่าอยู่เลยเนาะครับ
ใช่อยู่คนเดียวได้สบายค่ะ
อืมหลังนี้คุณต่ายสร้างมากี่ปีแล้วครับ
เอ่อสี่ห้าปีแล้วประมาณนี้ค่ะ
สี่ห้าปีแล้วโอ้โห
ใช่ค่ะ
สภาพนี่ได้ปรับปรุงบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลังคาค่ะเพราะว่าหลังคาส่วนใหญ่แล้วเราจะเปลี่ยนประมาณสามปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะชื่อต่ายอรทัยนะคะแต่ว่าไม่ต้องมาขอเพลงนะคะเพราะว่าคนละคนกันค่ะ นางสาวอรทัยนิสัยเลิศนะคะหรือชื่อเล่นชื่อว่าต่ายค่ะเป็นเจ้าของบ้านสวนใจดีอยู่ที่บ้านหนองแวงตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ทำไม่ยากนะคะจะบอกว่ายังไงดีเราก็ตั้งเสาไว้แล้วก็เอาไม้ไผ่มาตีค่ะตีขนาบสองข้างเนาะเสร็จแล้วเราก็ขุดดินมาย่ำดินก็จะมีดินผสมกับ ฟางแล้วก็น้ำแค่นั้นเองค่ะให้มันได้สัดส่วนที่สามารถที่จะแบบไม่เหลวจนเกินไปหรือว่าไม่แข็งจนเกินไปนะคะ
ดินนี่ต้องเป็นดินเหนียวหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะแต่ก็ใช้ดินในสวนที่มันเป็นดินทรายนี่แหละค่ะบางคนเขาจะบอกว่าถ้าผสมเหนียวด้วยก็จะดีถ้าอยากทำที่แบบคงทนถาวรก็ต้องมีส่วนผสมของดินเหนียวหน่อยค่ะแต่ว่าที่นี่มันจะเป็นดินร่วนปนทรายเนาะเราก็ใช้อยู่แบบอยู่แบบธรรมชาติเราก็ดินที่นี่ทำเลยค่ะมันก็เลยจะเป็นแบบ
อืม ครับ อื ม
ดินทรายทรายหน่อยค่ะที่นี่
นะครับสวยงามมากเลยนะครับโอ้ยนี่นะครับ
<laughs> อันนี้คืองามแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
นี่งามนะครับผมนี่ผมชอบสไตล์แบบเหมือนอ่าเขาเรียกว่าเปื่อยๆครับผม
นะคะ ใช่ค่ะแต่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบนี้ก็เลยแบบไม่ต้องไม่บางคนบอกว่าทำไมไม่ฉาบอ้าวก็เรา
เนี่ยครับ มันคล้ายๆงานศิลปะนะครับผมเนี่ย
ถูกค่ะ
ใช่ มันจะเป็นประมาณนี้เลยมีมีร่องรอยของฟางของอะไรด้วยเนาะ
ใช่ค่ะมีฟางมีด้วยความขี้เกียจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
โอ้นี่ ดินดี ครับผมแต่ว่ามัน
<laughs>
มันเป็นธรรมชาติมากครับ
มันอาร์ตใช่ไหมเป็นศิลปะค่ะ
มันอาร์ต ถูกใจใช่เลยอะครับผม
ใช่ถ้าสมมุติว่าใครจะทำเราก็จะแนะนำในเรื่องของการดูแลในเรื่องของปลวกให้ดีหน่อยเพราะว่าไต่ทำแบบชาวบ้านนะคะแบบธรรมชาติจ๋าเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ตัวที่ป้องกันปลวกอะไรเลยค่ะมาถึงขุดดินตั้งเสาแล้วก็ตีโครงแล้วก็ย่ำดินแปะอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เพื่อนๆนะครับที่ไม่ชอบแบบสไตล์แบบเปลือยๆอาร์ตอาร์ตเนี่ย
ไม่ชอบแบบนี้ก็สามารถที่จะฉาบได้จะใช้ปูนฉาบด้วยก็ได้นะคะแล้วแต่คนที่ที่ที่อยากได้หรือว่า
สามารถฉาบ อือหือ ครับ
มันจะมีปูนกาวสำหรับการทำบ้านดินแต่ก็จะมีงบประมาณที่เพิ่มขึ้นเนาะก็สามารถที่จะซื้อได้ค่ะ
ครับผม ขอเกษตรเซราะกราวร์เข้าไปชมข้างในหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีมากค่ะ
เอาเพื่อนๆนะครับวันนี้เราจะได้เข้าไปในห้องของสาวสวยนะครับนี่คือห้องนอนนะครับโอ้โห
<laughs>
นะครับ
โอเค ด้านในก็จะเป็นแค่ห้องนอนนะคะ เพราะว่าที่นี่ใช้เป็นห้องนอนค่ะ
อืม
เวลาที่เราทานข้าวหรือทำกับข้าวเราก็จะมีบ้านพ่อกับแม่เนาะ บ้านกับพ่อกับแม่อยู่หน้าสวน
อืม อืม
ของเราจะอยู่ท้ายสวน
อ่ารีวิวห้องนอนให้เพื่อนๆชมหน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะที่นี่แต่ก็อยู่แบบชิลๆมากค่ะ
ครับอืม
ก็คือ เอ่อฝั่งนี้เราจะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะแล้วก็ไฟจากจากไฟฟ้าด้วยค่ะ
ครับอื ม
เราสลับกันใช้เป็นแบตเตอรี่นะคะ
โอ้โหนี่นะครับ
เป็นไฟได้เลยค่ะ
นี่นะครับ
นั่นแหละ คือแบบเออทำแบบชิลๆบ้านๆอย่างเงี้ยแต่เป็นคนชอบความสงบก็จะอาศัยพื้นที่ตรงนี้ในการพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหนะครับ อืมแต่งบ้านสไตล์ได้สวยงามมากเลยนะครับมีมุ้งด้วยนะครับมี
ใช่ค่ะเป็นมุ้งกดค่ะ แล้วก็ไอเนี่ยเราก็เอามุ้งลงแล้วก็นอนอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
จ้ะ นี่นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูสไตล์ก่อนนะครับเนี่ยพอเข้ามานะครับก็เย็นมากเลยครับแต่ผมสงสัยนิดนึงครับเนี่ย
<laughs> ทางนี้ ค่ะ
ขวดเบียร์เนี่ยคือขวดเบียร์เหลือเหลือใช้หรือว่าอ่าได้มาระหว่างการสร้างบ้านดิน
อ๋อ เออการสะสมหรือเปล่า <laughs> จริงๆแล้วคือแต่ เอาไป ซื้อมาจากร้านขายของเก่าอะค่ะ
อ๋อไม่
เห็นก็บอกว่ามันสวยดีก็เลยเอามา
อ่าเป็นเหมือนช่องช่องแสงเนาะ
ใช่เป็นช่องแสงให้เราค่ะ
นี่นะครับก็ไปไอเป็นไอเดียนะครับอ่าเกษตรเซราะกราวร์ก็คิดว่าเป็นการสะสมนะครับระหว่างการทำบ้านดินนะครับ
<laughs> อ่า
<laughs> ถ้าไอตัวสะสมนี่มันจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งใช่ไหมครับ
<laughs> ส่วนส่วนใหญ่แล้วตัวสะสมอ่าจะเป็นเพื่อนๆเวลามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบ
อ๋อครับ
อ่า สังสรรค์กันนะคะเพราะว่าที่นี่เวลาเพื่อนมาก็จะมีแบบร้องคาราโอเกะกันบ้างมีแบบ
จ้ะ
ปลาเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาปลาจากสวนมาเผากินแบบชิลๆมาก
อืม อืม ครับ
เริ่มตั้งแต่การตั้งเสาการตีโครงนะคะแล้วก็การย่ำดินจนถึงการมุงอะค่ะคือการทำโครงหลังคาจะเป็นพ่อมาทำโครงให้แล้วก็ช่วย
อ
ช่วยท่านื ในการมุงหลังคาอย่างเงี้ยค่ะคือทุกส่วนเราทำเราใช้กำลังของเราทำค่ะ
ม จ้ะ จ้ะแล้วส่วนของการออกแบบอะครับ
ทำเองค่ะออกแบบก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็คือขีดเส้นตรงนี้ทำหลุมขุดหลุมอะไรอย่างเงี้ยเอาเสาตั้งๆค่ะตรงนี้จะเป็นประตูตรงนี้เป็นหน้าต่างอย่างเงี้ยนะแต่เป็นคนวางทั้งหมดค่ะ
อ๋อ อ่า จ้ะนี่ครับให้เพื่อนๆดูนะครับผนังเนาะ
ค่ะ
คือแบบโอ้โหนี่ ถ้าคุณต่ายไม่บอกว่าทำมาจากดินนะครับผมฟันธงเลยนะครับว่าอันนี้คือปูนเนาะน่าจะเป็นปูนนะครับเป็นแบบลักษณะแข็งเหมือนปูนเลยครับอืมแข็งโป๊กเลยครับ
ค่ะ อ่าฮะเนี่ยค่ะมันจะแข็งมากเลยค่ะ
ครับ
ก็ เหมือนกับว่าเวลาที่เรานอนนะคะเราก็ไม่อยากที่จะให้มีฝุ่นเนาะเพราะว่าในดินจะมีฝุ่นอยู่แล้วเราก็เลยทำยังไงที่จะไม่เกิดฝุ่นนะคะ
อือฮึ
ดังนั้นก็คือการฉาบนะคะโดยใช้ใช้สิ่งนี้ด้วยกันมันก็ประหยัดเพราะว่าแป้งมันสำปะหลังมันก็
อืม
แค่ถุงไม่กี่บาทถุงละสิบกว่าบาทค่ะ
อือหือ
ถุงละสิบกว่าบาทมันสามารถที่จะใช้ได้หนึ่งแผงเลยนะคะเนี่ยหนึ่งแผง
ครับ โอ้ใช้อะไรบ้างนะครับ
แป้งมันสำปะหลังกับแป้งข้าวเหนียวอะค่ะเอามาผสมน้ำกวนในไฟอ่อนๆนะคะเหมือนกับเวลาที่เราติดกาวเวลาที่เราทำว่าวทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนั้นเลยแล้วก็มากวนจนมันเป็นกาวเสร็จแล้วนะคะอ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเราเอาดินหนึ่งส่วนผสมกับทรายหนึ่งส่วนค่ะมาร่อนมาร่อนให้มันแบบให้มันละเอียดอะค่ะ
ครับ อือหือ
อ่าร่อนน้ำก็ได้นะคะเราก็ใส่ในกระบะปูนเสร็จแล้วเราร่อนเสร็จเราก็เทน้ำออกอะค่ะให้มันมีแต่ทรายกับดินที่มันเป็นสีเนาะ
อืม อืม
แล้วเราก็เอาตัวที่มันเป็นกาวนั้นมาผสมค่ะมันก็จะเหนียว
อืม
ค่ะตัวนี้มันก็เลยจะกลายเป็นสีที่เรามาทาแล้วก็จะเอามาฉาบค่ะก็จากที่ท่านเห็นสีแดงๆด้านในก็มาจากดินสีแดงนะคะ
อันนี้คือใช้มาห้าปียังไม่มีการร่อนเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวห้าปีแล้วถ้ามันไม่โดนน้ำก็คือมันไม่ลอกค่ะ
โอ้โหนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้พอมันแข็งแล้วมันช่วยกันความชื้นได้ระดับหนึ่งด้วยเนาะครั่บ
ใช ใช่ค่ะมันแข็ง
อืม ครับผม
เหมือนกับเป็นซีเมนต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอืมอยากได้สีอื่นนี่เราสามารถเปลี่ยนสีได้ไหมเอ่ย
เปลี่ยนสีได้ค่ะเพราะว่าดินนี้มีหลายสีอันนี้แต่ก็ไปเอาดินมาจากอ่าทางระเวียงค่ะ
อ่าฮะ
ทางระเวียงเขาจะมีสีดินแดงเยอะบางที่ก็จะมีดินสีชมพูดินสีขาวก็มีค่ะเราเลือกได้เลยบางที่ดินสีม่วงอย่างเงี้ยเราก็เอาดินนั้นมาทำเป็นสีบ้านดินได้สบายเลย
อ่าฮะ โอ้โหแล้วถ้าผมอยากได้สีชมพูเนี่ยครับมันสามารถเอาสีเคมีมาผสมได้ไหม
ก็ได้ค่ะแล้วแต่คน
ผงเคมีเนาะ
ค่ะสามารถที่จะผงเอาผงเคมีมาผสมเป็นสีได้เลยค่ะ
อืม ที่มันเป็นอ่าสีผงใช่ไหมครับผสมกับดินตอนเวลาเราย่ำก่อนฉาบได้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือตอนที่เราผสมในเวลาที่เราทำกาวเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะมันก็จะเป็นสีนั้นแต่ด้วยความที่ต่ายอะเป็นคนแบบรักในความเป็นอินทรีย์ไงทุกอย่างคือจะพยายามไม่ใช้เคมี
อื ม ครับ จะไม่ปรุงแต่ง
ใช่ก็เลยเอาอะไรที่เป็นธรรมชาติแล้วก็กินได้ <chuckles>
ครับ ครับ นี่ธรรมชาติจริงๆนะครับเพราะว่าคุณต่ายคือรักธรรมชาติอะที่เพื่อนๆเห็นว่าคุณต่ายสวยงามขนาดนี้ก็คือไม่แต่งหน้าด้วยนะครับหน้าสดนะครับเนี่ยโอ้ยธรรมชาติ
<laughs> มีแซวด้วย <laughs> มีแซวนะคะโอ้ยอาจจะนิดนึงนิดนึงค่ะสำหรับด้านหน้านะคะของบ้านดินมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเราก็อาจจะหาส่วนที่ตกแต่งเป็นต้นไม้ที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะเพิ่นว่าต่ายชอบลิ้นมังกรนะคะแต่ก็ลิ้นมังกรมาวางไว้แล้วก็เป็น
เออ อืม อืม
รูปภาพของพ่อหลวงนะคะเป็นภาพที่ต่ายชอบทีไรก็มาเจอท่านแบบ
อืม ครับ
ยิ้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมข้างหน้านะครับก็จัดได้สวยงามมากเลยนะครับ
<laughs> ก็จะรกหน่อยนะคะ
นี่จะให้เพื่อนๆดูบริเวณข้างหน้านะครับโอ้โหอยู่แล้วคือแบบออกจากบ้านมาเช้าๆมาเห็นบรรยากาศนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ก็จะมีคลอง
จิบกาแฟเบาๆนะครับโอ้ยมีความสุขมากเลยนะครับผม
ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแปลงนานะคะแล้วก็เราสามารถที่จะมาตกปลาได้ค่ะสามารถที่จะมาพายเรือได้เพราะว่าที่นี่เป็นคลองรอบสวนค่ะ
สวยงามมากครับ
อันนี้คือ สภาพนะคะ ที่ดินที่เรามาทำซึ่งแบบจะห้าปีแล้วนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าด้านนอกนี่คือเราก็จะเห็นเนาะว่ามันเป็นความสวยงามนะคะของความเป็นธรรมชาติ
อือหือ อือหือ
ความอาร์ตอาร์ตที่เราว่าแหละก็คือไม้ใช่ไหมคะ ก็ยังอยู่ดินฟางมันมองเห็นได้ชัดเจนว่าองค์ประกอบของบ้านดินหนึ่งหลังที่เราทำมันมาจากอะไรบ้างมันก็มองเห็น
ครับ โหอาร์ตมากเลยครับผมโอ้โหปกตินี่ถ้าเพื่อนๆอาจจะทำนี่อาจจะเติมดินทุกปีก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นการเสริมความแข็งแรงไปในตัวด้วยเนาะครับอืม
ใช่เราก็เติมให้มันบางคนชอบแบบเรียบเนียนก็เติมให้มันเรียบแต่ว่าแต่อะชอบแนวนี้ไงแนวอาร์ตอาร์ต
อืม โอ้โหชอบเหมือนกันเลยนะครับผม
<laughs> หนูก็เลยแบบว่าเออแบบทำอย่างนี้แล้วก็หน้าต่างเราก็ทำแบบชิลๆมากเลยนะคะไม่ต้องอะไรมาก
อืม
ค่ะเหมือนว่าทำอะไรมาพอแค่เป็นเป็นหน้าต่างให้เราปิดปิดป้องกันแบบฝนหรือว่าป้องกันลมอย่างเงี้ยได้แค่นั้นพอ
เนี่ยนะครับ อ๋อไหนปิดยังไงครับผม
<laughs> ปิดยังไงก็คือปิดแค่นี้ค่ะก็ปิดลงไปแค่นั้นเอง
โอ้
ใช่
อันนี้ป้องกันฝนสาดฝนอะไรได้เนาะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะป้องกันฝนมันสาดแค่นั้น
แล้วคุณต่ายไม่กลัวแบบว่าหนุ่มๆจะแอบเข้ามาเหรอครับผม
ไม่กลัวค่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> เอานะมีเรื่อง
ค่ะ มีสำหรับส่วนของหลังคานะคะเราก็จะใช้ไม้ไผ่ค่ะท่านที่มีไม้ไผ่อยู่ที่บ้านก็คือทำได้แบบสะดวกเลยนะคะเราก็ตีเป็นโครงแค่นั้นแล้วก็เอาหญ้านะคะมุงง่ายๆค่ะ
ใช้เป็นหญ้าคาเนาะ
ใช่ค่ะใช้เป็นหญ้าคาค่ะ
อื มเนี่ยนะครับแล้วหญ้าคานี่เราห้าปีนี่เราเปลี่ยนมาไปแล้วกี่ครั้งครับ
ไปเปลี่ยนแล้วสองรอบหนึ่งค่ะรอบแรกก็คือรอบที่ทำพร้อมบ้านแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ
ครับ อืมเปลี่ยนเป็นวัสดุอย่างอื่นก็ได้เนาะ
ใช่ใช่เป็นวัสดุอื่นๆเช่นพวกสันไทยใช่ไหมคะ
สารไทยกระเบื้อง
ค่ะเป็นกระเบื้องก็ได้แต่ด้วยความที่เราชอบแบบธรรมชาติโดยถ้าสมมุติว่าอยากให้มันอยู่นานกว่านี้นะคะห้าปีก็ได้นะสำหรับสำหรับไอ้หญ้าเนี่ยแต่ว่าคุณจะต้องทำหลังคาให้มันชัน
ก็ได้เนาะ ครับ อ๋อ
ชันกว่านี้เพื่อที่น้ำมันจะได้ไหลได้เร็วอะค่ะแต่อันืนี้แต่ก็คือแบบด้วยความเราไม่มีไม่มีอ่ะความรู้ทางด้านงานช่างเนาะ
อ ม ครับ
เราก็บอกเออทำแค่นี้ก็พอพอทำแล้วเราเห็นเลยว่ามันเป็นปัญหาก็คือว่าอ่าหลังคาของเรามันก็จะผุเร็วเพราะว่าน้ำมันมันมันไม่ชันมากอะค่ะ
ครับ อืมนี่นะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณต่ายมากเลยนะครับที่เมตตาให้เกษตรเซราะกราวร์ได้มาถ่ายทำอ่าบ้านดินนะครับเพราะว่าผมบอกจริงๆผมตามหาคอนเทนต์นี้มานานแล้วครับอันนี้คือบ้านในฝันผมเลยผมบอกให้เลยแต่ทีนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะสนใจอยากจะทำบ้านดินนะครับแต่ยังขาดความลงความรู้เนี่ยครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
จะขอติดตามคุณต่ายได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาที่เบอร์ส่วนตัวได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หก ห้า ค่ะ หรือว่าที่ Facebook นะคะ คนใจดีนะคะ ก็จะมีหน้าตาอยู่ตรงนั้นเนาะ แล้วก็จะมีเพจนะคะ เพจก็จะมีเพจบ้านสวนใจดีค่ะ สำหรับเพจขายสินค้าให้กับกลุ่มเกษตรกรนะคะ ก็จะเป็นเพจขายเมล็ดปอเทืองสุรินทร์นะคะ
โอ
แล้วก็จะมีช่อง
้
YouTube ก็คือช่องบ้านสวนใจดี รวมไปถึงใจดี Channel ฝากด้วยนะคะ
โอ้โห นะครับ ครบเครื่องเลยนะครับ อือหือ
<laughs> เองนะคะ ก็ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์เขตอำเภอโนนนารายณ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบกับพี่น้องเกษตรกร ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ไม่มีเงินเดือนเนาะเป็นงานที่เป็นจิตอาสาแต่เราก็มีความสุขในการทำงานนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ เกษตรเซราะกราวร์ก็ต้องขอบคุณคุณต่ายมากเลยนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆ ที่เกษตรเซราะกราวร์จะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับโอ้โหบ้านดินสวยๆมากเลยจ้านี่ เดี๋ยวต้องกลับไปทำนะเนี่ย